จะมีผักเคียงเยอะเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นในส่วนของผักลืมผัวนะคะ ตอนนี้จะเป็นผัก อืมเหงื่อแตกซะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้าสอนนะคะ วันนี้ป้าสอนพาชิวพาชิมจะพาทุกคนนะคะมากินข้าวปุ้นนะคะ เช้าๆจักน้อยนะพี่น้องนะคะ แต่ว่าอยากกินข้าวปุ้นมากเลยนะคะ ตื่นนอนมาก็จัดจวดข้าวปุ้นเลยค่ะทำน้ำยาเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ได้ข้าวปุ้นมาแบบเส้นเหนียวนุ่มน่าทานมากเลย นึกเมนูไหนไม่ได้นอกจากข้าวปุ้นนะคะ น้ำยาขนมจีนเนาะก็จะเป็นวันนี้ป้าสอนทำเมนูนะคะ น้ำยาป่าปลากระป๋องค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของวันนี้ป้าสอนจะแซ่บจะชิมจะชิลแค่ไหนนะคะ ทุกคนมาชิมกับป้าสอนกันนะคะข้าวปุ้นป้าสอนก็น่าทานไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมีผักเคียงเยอะเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นในส่วนของผักลืมผัวนะคะ ตอนนี้จะเป็นผักลืมผัวนะคะ ทุกคนแซ่บเวอร์นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของผักชีลาวเรานะคะ ทุกคนก็จะมีในส่วนของหอมแดงด้วยต้นหอมแดงปลูกเองผักปลอดสารค่ะ แล้วนี่เลยนะคะก็จะมีผักน่ารักน่ารักของป้าสอนก็จะเป็น ผักอีตูนะคะ ทุกคนก็จะเป็นในส่วนของผักอีตูเนาะที่ไปเก็บมาจากในส่วนของตัว ปลูกไว้นะคะ ในแปลงผักเนาะซึ่งเขาก็จะค่อนข้างที่จะเกะจัดแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าความหอมความแซ่บได้กลิ่นของสมุนไพรยังเข้มข้นอยู่นะคะ ทุกคน ป้าสอนขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ เปิดพิสดารด้วยในส่วนของตัวห้านิ้วของเราทุกคนขอกินแบบอ้างอิงสมัยโบราณสมัยปู่สมัยย่าสมัยยังไม่มีช้อนนะว่ากันไปอีกนะคะ ก็ภาวนาว่าอย่าให้ข้าวปุ้นดิดเข้าตาของป้าสอนก็พอเนาะทุกคนเนาะโอ้ยเป็นจะหยาดแต่ไม่น้องเนาะเดี๋ยวขอแซ่บๆนัวๆจัดไปเลยแบบไม่เกรงใจอัน เอฟ ซี หน้ากล้องเลยนะคะทุกคนเนาะคือ ข้าวปุ้นอะ มันต้องอย่างนี้เนาะ อืม น้ำยาปลากระป๋องตัวนี้คือป้าสอนทำเองนะคะทุกคน ได้ปลากระป๋องมาติดครัวไว้เนาะเห็นข้าวปุ้นก็เมนูแรกเลยคือต้องเป็นน้ำยาปลากระป๋องเลยวันนี้ ไม่ได้ทานนานแล้วนะคะ น้ำยาปลากระป๋อง โอ้ ได้ความเผ็ดได้รสชาติของน้ำยาป่า สุดยอดเลยค่ะ เข้มข้นมาก หอมนี่ปลูกเองนะคะทุกคนหอมแดง ปลูกแล้วกำลังลงหัว อืม แซ่บนัวระเบิดระเบ้อ มีความเผ็ดซีดขึ้นจมูกตอนนี้หอมแดง นี่ได้มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ หัวหน้างานซื้อมาฝาก เป็นร้านข้าวปุ้นที่เขาทำอ่า บีบขนมจีนสดเนาะทำ ขนมจีนแบบบีบสดๆเลยให้เห็นหน้าโรงงานเลยนะทุกคน แล้วมีความเหนียวนุ่ม ได้ผักลืมผัวช่วย แก้เผ็ด หืม หอมแดงก็ไม่ธรรมดา แซ่บแห้งพี่น้อง โอ้ย จานนี้ เด็ดมาก อร่อยมากค่ะทุกคน อืมเหงื่อแตกซะ ปลากระป๋องก็ใช้ได้นะ มีความข้นมัน เป็นต้องทำสูตรน้ำยาป่านะคะทุกคนนัวมาก ยกซด คนป้าสอนก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องไปหาน้ำกินแล้ว เผ็ดมากๆ เหงื่อแตกซ่าแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ป้าสอนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวป้าสอนพาจวดพาชิมพาชิวอะไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคน แต่คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ